ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 2 เป็น Wheel of Fortune เป็นกงล้อของโชคลาภ ของโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตชาววันเสาร์ให้ ก้าวไปข้างหน้าแบบมีความมั่นคงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานวันนี้เปลี่ยนแปลงดีมากตำแหน่งงานดีขึ้นใหญ่โตขึ้นมีโอกาสดีมากๆในการที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองรอคอยตำแหน่งอยู่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้บางคนมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ทำงานเข้ามาในวันนี้ด้วยนะครับบางคนก็จะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่แหมไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้การเงินดีมากนะครับวันนี้มีกงล้อของโชคลาภหมุนเข้ามามีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆเข้ามาด้วยนะครับเรื่องของความรักชีวิตทั่วๆไปก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้ดีมากๆนะครับวันนี้น่าทึ่งน่าอัศจรรย์นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขึ้นอยู่กับบุญขึ้นอยู่กับกุศลของแต่ละขั้นแต่ละคนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราเกิดวันเสาร์เหมือนกันและจะดีเหมือนกันหมดทุกคนนะครับก็เฉลี่ยกันไปตามเหตุและผลตามปัจจัยที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ภาพรวมของดวงชาววันเสาร์วันนี้ดีมากๆนะครับ